กองทัพแมลงวันบุกยึดหมู่บ้านทั้งตำบลกว่า 1,000 หลังคาเรือน 27 มิถุนายน 2566 นายสมชายเจนใจ ชาวบ้านหาดแฟนหมู่ที่ 6 ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยา และชาวบ้านหมู่ 7 ถึงหมู่ที่ 16 ได้รับผลกระทบ ถูกกองทัพแมลงวันบุกเข้ายึดหมู่บ้านตลอดจนอาคารบ้านเรือนร้านอาหาร ต้องได้รับผลกระทบไปทั่วทั้งตำบล จนต้องหาวิธีการกำจัดแมลงวันด้วยกันเอง ซึ่งกองทัพแมลงวันได้บุกยึดหมู่บ้านมาราว1 อาทิตย์ ด้วยสาเหตุมาจากได้มีกองขยะมูลฝอยขี้ไก่ ที่เจ้าของสวนปลูกพืชไม้ผลนำมากองไว้ในสวนท้ายหมู่บ้าน จนเป็นแหล่งกำเนิดเพาะพันธุ์แพร่กระจาย บินไปรบกวนชาวบ้านไปทั่วตำบล จนได้รับผลกระทบถูกกองทัพแมลงวันเข้าบุกยึดหมู่บ้านดังกล่าว ล่าสุดนะครับ ได้ลงพื้นที่ พบว่าตามอาคารบ้านเรือนร้านอาหาร ได้ถูกกองทัพแมลงวัน พากันบินเข้าไปบุกยึดไปทั่ว จนสร้างความรำคาญให้กับผู้คนเป็นอย่างยิ่ง จนต้องใช้วัสดุอุปกรณ์การจับแมลงวันมาดัก และนำไปทำลายทิ้ง เพื่อป้องกันการแพร่พันธุ์ต่อไป ซึ่งในขณะเดียวกัน นายภูวนาถลิ้มประเสริฐ สาธารณสุขอำเภอพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ และแก้ไขโดยได้ลงพื้นที่ แหล่งที่เป็นต้นกำเนิดการแพร่พันธุ์ของแมลงวัน โดยลงพื้นที่ตามสวนที่ปลูกพืชผลของชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งในเบื้องต้นยังไม่สามารถสรุปหาสาเหตุได้ เพราะกำลังตรวจสอบและหาทางแก้ไข ปัญหาการแพร่พันธุ์ของแมลงวันต่อไป นายสมชายเจนใจ ชาวบ้านหมู่ 6 ได้เล่าว่าแมลงวันได้บุกหมู่บ้าน1 อาทิตย์แล้ว ถึงเวลาทานข้าวหรือนั่งเล่น แทบจะกางมุ้ง เพราะว่าฝูงแมลงวันได้พากันบินมาตอมเป็นจำนวนมาก สำหรับสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากขี้วัวขี้ไก่จากในสวนเล้าไก่ และกองขยะที่ทำเป็นปุ๋ยหมัก ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์แมลงวัน จึงทำให้ฝูงแมลงวันบุกยึดหมู่บ้าน จนเป็นที่รำคาญดังกล่าว
ก็บ่ฮู้สาเหตุมันมาจากไหนครับ แต่ว่าคาดว่าที่เขาว่ากันนะ มาจาก ที่เป็นขี้งัวขี้ไก่ขี้ไอ้เนี่ยครับ เพราะแถวนี้กับป่างัวกันเยอะเนาะ
ครับ
แล้วก็ ที่เขากองนะครับ เขากองไปทำเป็นปุ๋ยหมักอะครับมันก็หลายหมู่บ้านอยู่ครับ บ้าน หมู่10หมู่6หมู่เนี่ยฮะ3-4หมู่บ้านเนี่ย
ครับ
ทางสาธารณสุขเขาติดต่อมานะครับ เขา ติดต่อว่าจะอันมา
ปณวิทย์อยู่ดีภาพข่าว อภิชาติ ปิงเมือง รายงาน